รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ
มาถึงครึ่งทางกลางสัปดาห์ของการแข่งขันระหว่างทีมแซ่บเสด็จและทีมนางฟ้าศึกศักดิ์ศรีที่มีหีบทองคำเป็นเดิมพัน2 วันที่ผ่านมาทั้งทีมนางฟ้าและทีมแซ่บเสด็จผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทำให้ตอนนี้ทั้งสองทีมมีหีบทองคำเท่ากันที่5หีบ และวันนี้จะเป็นทีมนางฟ้าหรือแซ่บเสด็จที่ได้ขึ้นนำไปก่อนต้องมาลุ้นกัน
ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงแข่งขันกันช่วงแรกของเรามาพบกับเกมแจ้งเกิดกันก่อนเลยครับ
เกมแจ้งเกิดของเราในวันนี้มีกติกาง่ายๆ เพียงแค่ทายว่าศิลปินในโจทย์ของเราใครมีอายุมากกว่ากันใครตอบผิดก็แพ้ไปเลย
แทบเสด็จส่งตัวแทนมาเลยครับ เอานะอีทมานะเพราะฉะนั้นทีมนางฟ้ามาทั้ง5องค์เลยพร้อมนะลูก
พร้อมค่ะ
ใครจะเล่นก่อนดีเอ่ยวันนี้ ให้เด็กเล่นก่อน
ขอให้พี่อีทเล่นก่อนขอบคุณนะลูกนะ
ให้เด็กเล่นก่อนให้เด็กเล่นก่อน
ให้เด็กเล่นก่อน
เด็กขอเล่นก่อน
เดี๋ยวพ่อกินซะนี่
นี่แหละ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วใครอายุมากกว่ากันเริ่มครับ
สิริพร
สิริพรถูกต้องครับพี่อีทครับ
เอกชัยค่ะ
ถูกต้องครับ
ไป
ถูกต้อง
อาจินตลาค่ะ
จินตลา
แหมสงสัยว่าคุณดาวมายุรีจะหน้าอ่อนเกินอายุจริงทำให้พี่รัตนาจากทีมแซบเสด็จเป็นฝ่ายตอบผิดผู้เข้าแข่งขันรุ่นเด็กอย่างทีมนางฟ้าเลยมีสิทธิ์เลือกผู้เข้าแข่งขันจะเลือกใครออกมาแข่งก่อนเลือกได้เลยครับ
วันนี้นางฟ้าจะส่งใครเข้าแข่งดีคะ
นี่ค่ะมิกกี้ค่ะ
มิกกี้นะคะแล้วมิกกี้จะร้องเพลงอะไรลูก
รอสายคนโสดค่ะ
รอสายคนโสดโอ้โหนางฟ้าตัดสินใจ ดูแลวสี่คนเนี่ยอยากแข่งกับใคร แม่เลยไหมแม่เลยไหมตัวแม่เลยไหมตัวแม่เลยไหมหรือจะเอาเมษาหรือเอาพี่เมษา
พี่รัตนาก็ได้
ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
เลือกจะแข่งกับใครดีลูก
พี่รัตนา พี่รัตนา
พี่รัตนา ให้เด็กเอาหีบไปเลยให้เด็กยกหีบไปเลย
เอาหีบไปเลยลูกเอาหีบไปเลยลูก
ดูดิน่ารักขนาดไหนเลือกแข่งกับพี่รัตนา
เป็นน้องมิกิจากทีมนางฟ้าเจอกับพี่รัตนาจากทีมแซ่บเสด็จงานนี้รุ่นเก่าจะปราบรุ่นจิ๋วหรือรุ่นจิ๋วจะจัดการรุ่นเก่ากันแน่ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะและพาทีมขึ้นนำไปได้ในวันนี้ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆช่วงหน้ามีเพลงเพราะๆรออยู่แน่นอน ถ้าคุณมั่นใจว่าร้องเพลงลูกทุ่งได้ รวมตัวกับเพื่อนสุดฮามา4 คน
ตั้งใจจะมาตามหาความรักตอนนี้เปลี่ยนเป้าหมายแล้วค่ะหาเงินก่อนค่ะ
พี่ก็มีเงินเยอะนะครับเอากับพี่ก็ได้ฮะ
รักนะ
โอ้พี่เอปากดำเลยอ่ะน่ะ
อัดคลิปแนะนำตัวและร้องเพลงส่งมาที่ facebook.com/masterkeytv3 เพื่อช่วยกันขนเงินกลับบ้าน ใน Masterkey เวทีแจ้งเกิด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เตรียมมาร่วมเปิดหีบแห่งความฮาใน Masterkey เวทีแจ้งเกิด